กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Speed Way ก็ตอนนี้ผมกำลังไปสนามบึงบอระเพ็ดครับผม สายจัดเลยไอ้รถคันที่ผมซื้อมาใหม่มันพัง เลยจอดอู่ไปแล้วจอดคู่กับโซนิกไปแล้วครับ เอามีโอไปไม่ไหวครับมันต้องมีรถกระบะยกไปตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วแล้วตอนนี้ผมยังอยู่บ้านอยู่ชัยนาทอยู่เลย ประมาณเพื่อนประมาณ 4-5 คน ก็เดี๋ยวเติมมันครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปมุมสวยๆให้ดู ออกจากปั๊มแล้วครับทุกคน ขับรถก่อน ก็เดี๋ยว พวกพี่นิวน่าจะรู้หมดแล้ว ก็เอารถน้องมาครับทุกคน เดิมแคมน้องบอกเดิมแคมกุญแจหักคาด้วย ก็ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับทุกคน
Okay.
ไม่ได้ลงคลิปบ่อยขอโทษนะครับไม่มีเวลาเลยรถทำคันโน้นคันนี้คันนั้นไม่มีเวลาตัดคลิปครับ ใช้โทรศัพท์ตัดด้วย วันนี้มีเพื่อนมา รอบที่แล้ว ผมไป2 คนนึง ก็เดี๋ยวผมจะซื้อกล้องใหม่นะทุกคน อดใจนิดนึง สนามหน้ากล้องใหม่แน่ครับ วันที่ 11 ตุลานะ ไม่เคยขับมานะเอ็มเนี่ยมันแปลกๆทรงมันแปลกๆ ถึงกี่โมงกี่ยามมาเนี่ย จะบ่าย 2แล้วครับทุกคน ก็ ถ้าไม่ได้พูดอะไรเยอะคลิปหน้าเบื่อขออภัยครับผม รอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายคลิปตอนขับไปถ่ายในสนามเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะไปทันแว้นหรือเปล่านะถ้าไม่ทันก็คืนนี้เขามีรถแห่แล้วถ่ายบรรยากาศตอนรถแห่ให้ดูละกัน อยู่แล้ว มากี่คันเนี่ยมีบังลมมา2 คัน GPX 150 คันหนึ่งแล้วก็ MSX ไม่รู้จะไปอยู่เต็นท์ใครเลยนะเปิดเต็นท์เองหรือเปล่านะแน่ อ๋อรถเยอะทุกคนรถเยอะรถเยอะรถเยอะตามดาบตะบอ รถน้องก็สวยอยู่นะ รถนิยมสูง ก็เข้ามาก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กด subscribe ก็ให้ผม ช่องกากๆนะครับทุกคน เสียงไม่ชัดหรืออะไรไม่เสียงไม่ดีอะไรก็ขออภัยด้วยครับ เก็บตังค์อยู่เก็บตังค์อยู่ นิดนึง ก็สำหรับคนที่เข้ามาด่าก็ขอบคุณมากครับผม คนเข้ามาชมผมรักมากเลย <laughs> ก็ผมไม่สนใจผมไม่ซีเรียสแล้วครับใครจะมาด่าผมอะแต่ผมตั้งใจจะทำครับ สำหรับคนที่ติดตามก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันที่รอรับชมครับ กล้องไม่สวยก็ขออภัยณที่นี้ ต้นทุนน้อยครับต้นทุนมันต่ำ ผมซื้อใหม่ GoPro 7หรือ GoPro 8ดีวะทุกคน มันหมื่นกว่าบาทเหมือนกันอะ ก็ลองคอมเมนต์ดูว่าอันผมก็ไม่เคยใช้นะว่าอันไหนมันเสียงกับภาพอันไหนมันดีก็แนะนำผมได้ครับ นี่เป็นวัดประคองมะขามเท่า ใครเคยมาไหว้บ้าง ใครเคยมาสักการะบ้าง อ๋อรถเยอะรถเยอะวันอาทิตย์คนมาไหว้พระเยอะมาก MSX ไม่มีกี่เกียร์วะทุกคนผมไม่รู้ว่าผมใส่อย่างเดียวเลยเนี่ย ตอนแรกแม่งเหยียบผมเหยียบเป็นไอ้นี่เป็นเวฟเลยเพราะว่ามันใส่เกียร์ไม่ไปวะ นี่ทุกคนดูสิจากการที่วัดประคองกำลังสร้าง มาดู เย้2020โคตรหล่ออ่ะ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปใกล้ๆถึงสนามนะไป ครับทุกคนตอนนี้ผมถึงเขตตัวเมืองนครสวรรค์แล้ว แล้วฝนลงเม็ดเลยเนี่ย กล้องจะพังเลยทุกคน โอ้ก็ ตอนนี้บ่าย 2:30ครับขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า เดี๋ยวจอดพักรถก่อนทุกคนแค่มายาวเลยกี้นะ มันเลย เดี๋ยวขอจอดพักรถแป๊บนึงครับ เมื่อย
ไอ้วันก็ทาง เพื่อนไอ้พวกไอ้คิมนะ
ไอ้พีร้องเลยเพื่อน
ฮะ
ไอ้พีร้องเลย2 คน 135นั่งขับอ่ะ
มา2 คน 103 104อ่ะ มา2 คน 103
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวพักรถก่อนเจอกันหน้าสนาม
เหมือนไม่เจ๋งอะพี่กอง500
คนตอนนี้ ถึงปั๊มหน้าสนามแล้ว
Okay.
มีอะไรที่กล้องไม่รู้อะ <laughs> ก็ จอดพักรถก่อน ฝนก็ตกแดดก็ร้อนเอาแบบไหนวะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันหน้าสนาม ตอนนี้ผมอยู่ในสนามแล้วอยู่กับพี่นิว ดูเศรษฐีอะไรครับเนี่ย กับการที่เศรษฐี ต้องจัดออกหรือเปล่า ต้องจัดออกหรือเปล่า สุดโพด เอานะเอานะ เหวอเหวอ <laughs> อะไรกันเนี่ย โกจันให้โกจันให้ ชอบใจใหญ่ชอบใจใหญ่ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ แง่ๆก็เล่นกัน เรียงแรงอ่ะ <laughs>